คนฉลาดคือคนที่รู้ว่าอะไรไม่ควรพูดเด็ดขาด 1. ฉันรู้อยู่แล้วคำพูดที่ฆ่าการเรียนรู้ เหตุผล คำนี้ปิดโอกาสในการเรียนรู้ซ้ำหรือลึกขึ้น คนฉลาดจริงจะเปิดใจฟังแม้เรื่องที่เคยได้ยิน เพราะมุมมองใหม่ๆ อาจซ่อนอยู่เสมอ วิธีเลี่ยง พูดว่า น่าสนใจนะ หรือผมเคยเจอมาบ้าง แต่ยังไม่ลึกแบบนี้ อย่าขัดจังหวะคนอื่นที่พยายามแชร์ความรู้ ฟังให้จบก่อน แม้คุณจะรู้อยู่แล้ว จิตวิทยา คนที่แสดงว่ารู้ทุกอย่างจะถูกมองว่าปิดใจมากกว่ามีความรู้ 2. มันเป็นความผิดของเขาไม่ใช่ฉัน คำพูดของคนไม่รับผิดชอบ เหตุผล การโบยความผิดทำให้คุณดูขาดความเป็นผู้นำและทำลายความน่าเชื่อถือของคุณเอง คนฉลาดพูดแทนว่า ผมมีส่วนที่ต้องรับผิดชอบ ผมอาจจัดการได้ดีกว่านี้ ผมขอเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น จิตวิทยา การรับผิดชอบแบบมีวุฒิภาวะทำให้คนเคารพคุณมากกว่าการพยายามรักษาภาพลักษณ์ 3. ไม่มีทางหรอกคำพูดที่ปิดโอกาสตัวเองและคนอื่น เหตุผล คำนี้คือการฆ่าความเป็นไปได้ โดยไม่เปิดให้สมองหาทางออก คนฉลาดไม่พูดไม่มีทาง แต่ถามว่าจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้ วิธีพูดแทน มันยาก แต่ลองมาดูว่ามีวิธีไหนบ้าง ตอนนี้อาจยังไม่ work แต่ลองคิดอีกมุมไหม ยังไม่มีคำตอบ แต่ไม่ปิดโอกาส จิตวิทยา สมองคนเราจะหยุดคิดทันทีเมื่อบอกว่าไม่มีทาง ดังนั้นคำนี้คือกับดักของการพัฒนา 4. ฉันไม่ผิดซะหน่อย ท่าทีของคนที่ไม่เติบโต เหตุผล การปฏิเสธความผิดพลาดโดยอัตโนมัติ บอกให้โลกรู้ว่าคุณกลัวความเปลี่ยนแปลง และไม่พร้อมพัฒนา คนฉลาดพูดแทนว่า ช่วยบอกได้ไหมว่าคุณมองยังไง ขอโทษถ้ามันทำให้รู้สึกไม่ดี ผมอาจพลาดตรงนี้ ขอบคุณที่บอก จิตวิทยา ความสามารถในการยอมรับความผิดคือเสน่ห์ของผู้นำที่แท้จริง 5. ฉันไม่แคร์คำพูดที่ดูเท่ แต่จริงๆ คือความเย็นชา เหตุผล ฟังดูเหมือนเข้มแข็ง แต่จริงๆ แล้วคือการปกป้องตัวเอง คนที่พูดแบบนี้บ่อยๆ จะถูกมองว่าไม่มีหัวใจ คนฉลาดพูดแทนว่า ผมพยายามไม่ให้มันมากระทบใจ ผมเรียนรู้ที่จะปล่อยผ่านบางเรื่อง ยังรู้สึกนะ แต่ไม่อยากจมอยู่กับมัน จิตวิทยา ความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่แคร์ แต่คือรู้สึกได้ แต่ไม่ถูกลากลงไป 6. มันไม่มีประโยชน์หรอกคำพูดที่ทำลายแรงบันดาลใจ เหตุผล คนฉลาดจะไม่ดูถูกสิ่งที่ยังไม่ได้ลอง เพราะรู้ว่าโลกนี้มีปาฏิหาริย์ซ่อนอยู่ทุกวัน คนฉลาดพูดแทนว่า อาจไม่ง่าย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้ามีความพยายามอะไรก็เกิดขึ้นได้ ให้โอกาสตัวเองอีกครั้ง จิตวิทยา ความหวังคือพลังของสมอง ถ้าคุณพูดทำลายมัน สมองคุณจะหมดแรงทันที
7. ฉันมันก็แค่นี้แหละ คำพูดที่ตีตราตัวเอง เหตุผล คนฉลาดไม่ใช้คำพูดจำกัดศักยภาพตัวเอง เพราะเขารู้ว่าตัวตนสร้างใหม่ได้ทุกวัน พูดแทนว่า ตอนนี้อาจยังไม่ดี แต่ผมกำลังพัฒนา ผมอาจเริ่มช้า แต่ผมไม่หยุด ผมเชื่อว่าวันหนึ่งจะดีขึ้น จิตวิทยา สมองเชื่อสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองเสมอ ถ้าคุณพูดว่า ฉันมันก็แค่นี้ มันจะกลายเป็นจริง 8. ใครๆก็เป็นแบบนี้ คำพูดที่ซ่อนความขี้เกียจไว้เงียบๆ เหตุผล การเหมารวมเป็นการยอมแพ้ต่อการเปลี่ยนแปลง คนฉลาดจะไม่ใช้สังคมเป็นข้ออ้างในการหยุดพัฒนา พูดแทนว่า คนอื่นอาจเป็นแบบนั้น แต่ผมเลือกทางตัวเอง ผมเชื่อว่าทำให้ดีกว่านี้ได้ ผมไม่ได้อยากเหมือนใคร ผมอยากดีขึ้นกว่าวันก่อน จิตวิทยา คนที่แยกตัวจากฝูงโดยไม่หยิ่ง คือคนที่เติบโตไวกว่าใคร 9. มันไม่ใช่หน้าที่ฉัน คำพูดที่ฆ่าความก้าวหน้า เหตุผล คนที่พูดแบบนี้มักจะถูกตัดออกจากโอกาสใหม่ๆ เพราะเขากำลังบอกว่า ฉันจะไม่ทำเกินที่สั่ง คนฉลาดพูดแทนว่า ผมช่วยได้นิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองดู ไม่ใช่หน้าที่โดยตรง แต่ถ้าได้เรียนรู้อะไร ผมก็ยินดี ผมขอช่วยตามความสามารถละกัน จิตวิทยา การพร้อมลุยในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ คือการแสดงความยืดหยุ่นที่ผู้นำทุกคนมองหา 10. ฉันไม่ดีพอ คำพูดที่ไม่มีคนฉลาดคนไหนยอมพูดกับตัวเอง เหตุผล นี่คือประโยคทำลายพลังตัวเองที่ลึกที่สุด คนฉลาดรู้ว่าทุกคนไม่สมบูรณ์ แต่เราสามารถพัฒนาได้ทุกวัน พูดแทนว่า ผมยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ผมกำลังไปให้ถึง ผมมีจุดอ่อน แต่ผมก็มีจุดแข็ง ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะเก่งกว่าเมื่อวาน จิตวิทยา สมองคุณทำงานตามคำสั่งที่คุณให้มันทุกวัน จงสั่งให้มันโตไม่ใช่ถอย สรุป คนฉลาดไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่รู้ว่าคำพูดไหนทำร้ายตัวเอง และควรหลีกเลี่ยง เพราะคำพูดเท่ากับพลัง เท่ากับบุคลิก เท่ากับโอกาส เงียบให้ฉลาด พูดให้น่าฟัง เลือกคำพูดให้มีค่า แล้วโลกจะเคารพคุณ แม้ในวันที่คุณยังไม่ดัง